ต้น นะคะ ความสูงของลำต้นไม่เท่ากัน โดยกระถางกอเป็นยังไงคะ มีความสูงมากกว่ากระถางขอใช่หรือไม่ ใช่ นะคะ แสดงว่าเพาะเหมือนกันนะ เพาะเหมือนกันสูง2เซนติเมตรปุ๊บ กระถางกอรดน้ำต่อส่วนกระถางขอไม่รดน้ำ จากจุดเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ตอนท้ายคุณครูรดน้ำกระถางกอกระถางขอไม่รดทำให้ความสูงแตกต่างกัน นะคะ อันนี้ไม่รดน้ำมาประมาณ4วันและ เพราะตั้งแต่วันเสาร์ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ประมาณนั้น นะคะ ไม่รดน้ำแต่เป็นไงคะ บางคนบอกว่าคุณครูคะทำไมไม่รดน้ำแล้วมันทำไมมันถึงไม่ตายล่ะคะ อันนี้ยังอยู่ได้ไหม ยังอยู่ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่รดน้ำต่อไปอีกสัก 4-5 วันนักเรียนคิดว่าจะอยู่ได้ไหม เพราะว่าพืชนั้นต้องการ น้ำใช่ไหมคะพืชต้องการน้ำเมื่อไม่มีน้ำอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ นะคะอ้าวสิ่งอื่นๆที่เห็นความแตกต่างนะคะ เห็นความแตกต่างนักเรียนอาจจะมองไม่ชัดคุณครูได้ทำการทดลองแล้วก็ได้วัด นะคะ ได้วัดขนาด เอ๊ะแล้วลำต้นกลมๆแบบนี้จะวัดขนาดของลำต้นยังไงคะ โดยการใช้ด้ายนะคะ มาพันรอบ นะคะ มาพันรอบแล้วก็นำไปกางใส่ใน วัดกับไม้บรรทัดอีกครั้งหนึ่ง นะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูผลการทดลองกันนะคะในเรื่องนี้นะคะ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น นักเรียนหยิบแบบบันทึกกิจกรรมของเราขึ้นมาค่ะ มีตารางบันทึกผลการทดลองค่ะ เปิดไปเลยอยู่ในหน้าไหนเนาะ หน้าที่6นะคะ โอ้โหเป็นตารางอย่างนี้ยุ่งจังเลย ยุ่งเปล่า ไม่ยุ่งนะคะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ เปิดในหน้าที่6แล้ว อย่าลืมค่ะ ลงวันที่ให้เรียบร้อย ให้เวลาเขียนวันที่1นาทีค่ะ1นาทีค่ะ เร็ว เขียนวันที่ วันนี้วันที่24 กรกฎาคมนะคะ
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัว สุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหน ใครๆเขาก็ทำได้ ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะคะเราไปดูผลการทดลองกันนะคะผลการทดลองกันประกอบกับการทดลองที่อาจจะยังไม่เห็นผลที่ชัดเจนนะคะแต่เราก็จะดูกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลานะคะการทดลองในเรื่องนี้จะต้องใช้เวลาค่ะ อ้าวไปดู ในตารางที่1นะคะเป็นตารางบันทึกความสูงของต้นถั่วนะคะ ครั้งที่1ครั้งที่1นะคะ2วันแรก ยังไม่งอกยังไม่วัดค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนขีดละไว้ก่อนค่ะ ขีดละไว้ก่อนค่ะมองมาที่จอค่ะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ ไปแล้วนะคะสุริยะ ครั้งที่1ขีดละค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเพาะยังวัดลำต้นไม่ได้ นะคะเริ่มเพาะยังวัดลำต้นไม่ได้วันแรกต้นยังคดคดงองออยู่นะคะ การเพาะการงอกของเมล็ดถั่วเห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นในภาพวิดีทัศน์แล้วนะคะว่า เป็นการงอกที่เป็นไงคะไม่ได้ตรงชะลูดขึ้นไปใช่ไหม คดคดงองอไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ครั้งที่1ขีดละไว้ก่อนครั้งที่2ค่ะ วัดความสูงได้ประมาณ 1.2 เซนติเมตรเขียนลงไปหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ กระถางกอ 1.2 เซนติเมตรค่ะกระถางขอ 1.2 เท่ากันค่ะ เลือกหาต้นที่มีขนาดเท่ากันสังเกตต่อไป วัดครั้งที่3วัดครั้งที่3กระถางกอ สูงเร็วมากนักเรียนต้นถั่วนี่มีความสูงอย่างรวดเร็วนะคะกระถางกอสูง 2.4 เซนติเมตรกระถางขอสูง 2.3 เซนติเมตรต่างกันแค่ 1 มิลลิเมตรแค่นั้นเอง งงไหมงงไหม น้องแป๊ะงงหรือเปล่าเอ่ยแป๊ะบอกแป๊ะไม่งงนะคะ บันทึกตามนะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆค่ะ ต่อไปครั้งที่4สูงอย่างรวดเร็วค่ะ กระถางกอเท่าไหร่ 6.5 เซนติเมตร กระถางขอ เท่าไหร่คะกระถางขอรดน้ำหรือเปล่า รดน้ำไหม พูดสิคะลูกอย่าส่ายหน้ารดน้ำไหมคะ พูดด้วยต้องพูดด้วยสิส่ายหน้าไม่เอาไม่ได้รดน้ำนะคะความสูง ไม่เท่ากันและเหลือ 5.3 เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยไหมคะปลายทางทันนะคะ อ้าวนะคะ ครั้งที่5วันนี้แหละ เดี๋ยวจะวัดช่วยกันวัดดีไหมดีไหม ครั้งที่5กระถางกอ กระถางกอ นะคะอ้าวเรามาวัดพร้อมกันกระถางกอครั้งที่5นะคะ คุณครูเลือกต้นนี้นะคะ ดูนะคะสูงเท่าไหร่ไม่รู้ ดูลำต้นนะคะ สูงมากเลยนักเรียนเท่าไหร่ลูกประมาณนะคะประมาณอาจจะไม่เป๊ะนะ ประมาณ 9.5 เซนติเมตรค่ะนักเรียนบันทึกลงไปเลยในกระถางกอ นะคะ ส่วนกระถางขอ ต้นนี้ กระถางขอค่ะ เท่าไหร่เอ่ย เพื่อนบอก7เซนติเมตรค่ะคุณครูนะคะ7เซนติเมตรค่ะกระถางขอบันทึกลงไปเลย บันทึกลงไป เห็นไหมคะความสูงของลำต้นทั้งกอและขอมีความแตกต่างกันนะคะมีความแตกต่างกันเพราะว่า 7.0 ค่ะ 7.0 หรือ 7 เฉยๆก็ได้นักเรียน กระถางขอนะคะครั้งที่5กระถางขอ 7.0 หรือ 7 นะคะ 7 เฉยๆก็ได้ ได้ค่ะได้อ้าวเปรียบเทียบความสูงค่ะกระถางกอกับขอ กอสูงกว่าขอใช่หรือไม่ใช่ไหมคะกระถางกอสูงเกือบเท่าไหร่โอ้โหตั้ง 9.5 เซนติเมตรเกือบ 10 เซนนะแต่กระถางขอ สูงแค่7เซนติเมตรนี่คือความแตกต่างกระถางกอเราให้สิ่งที่ต่างกันก็คือให้น้ำนะคะกระถางขอไม่ให้น้ำแต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือทั้งสองกระถางนั้นคุณครูนำไปตั้งไว้กลางแดดนั่นเองนะคะเราไปดูตารางที่2กัน จากสไลด์ค่ะ ดูนะคะตารางที่2ตารางบันทึก ขนาดของลำต้น ตารางบันทึกขนาดของลำต้นค่ะไปดู กระถางกอครั้งที่1อ้าวยังไม่วัดเหมือนเดิม ครั้งที่2กระถางขอขนาดนะ ยังไม่วัดค่ะ ทันไหมทันไหม มองตามคุณครูค่ะไม่มองเพื่อนแล้วนักเรียนถ้ามองเพื่อนไม่ทันแน่ๆครั้งที่2ครั้งที่2กระถางกอ 0.3 ค่ะ 0.3 เซนติเมตรนะ กระถางขออ้าวเท่ากัน ในเรื่องของขนาดของลำต้นนั้นจะมีความแตกต่างนะคะน้อยมาก ครั้งที่3เขมพัฒน์ครับ กระถางกอ 0.4 ค่ะ กระถางขอ 0.4 เช่นเดียวกันอย่าลืมนะว่ากอเราลดน้ำขอไม่ลดน้ำแต่ทั้งสองกอและขอ ได้รับแสงเท่ากัน วางไว้ใกล้ๆกัน นะคะวางไว้ใกล้ๆกันได้รับแสงเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกันคือน้ำกอได้น้ำขอไม่ได้น้ำครั้งที่4ค่ะครั้งที่4กระถางกอ 0.5 ค่ะ ขยับทีละนิดทีละนิด นะคะกระถางขอ ยังเท่าเดิมอยู่เลย นิดเดียวเอง มองแทบไม่ออกใช่ไหมคะห่างกันนิดเดียวมองไม่ออกครั้งที่5ค่ะ กระถางกอ 0.6 ส่วนกระถางขอ 0.4 เท่าเดิม เห็นไหมคะ อ้าวทำความเข้าใจกันอีกนิดนึง นะคะขนาดของลำต้นกระถางกอจะมีขนาดลำต้นเป็นยังไง ใหญ่กว่ากระถางขอใช่หรือไม่ ใช่นะคะอย่าลืมกอได้รับน้ำขอไม่ได้รับน้ำต่อไปอีกหนึ่งตารางค่ะตารางที่3ตารางที่3 ดูนะคะ ไปแล้วนะ ครั้งที่หนึ่ง ยังไม่นับเพราะใบเลี้ยง ยังไม่ออกเพราะเราจะนับเฉพาะใบเลี้ยงค่ะขีดละไว้เลย ครั้งที่สองนับจำนวนใบค่ะกี่ใบคะ นักเรียนคิดว่ามีกี่ใบคะ สองใบ กระถางขอกี่ใบคะ สองใบเหมือนกัน